สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิป REVIEW B-DER MAN กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะมีอะไรแปลกๆมาให้ดูอีกแล้วนะครับ ซึ่ง หลายๆคนพอดูภาพนี้ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าอะไรมันแปลกนะครับ เดี๋ยวพอผมยื่นมือไปเท่านั้นแหละ จะแปลกทันทีเลย <laughs> มันเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ B-DER MAN ไซส์จิ๋วครับผม เล็กมากๆนะครับ แถมมันยังยิงด้วยนะ เออ ยิงได้ด้วยนะ นี่ <laughs> ลูกแก้วจิ๋วๆนะครับ อันนี้เป็นงาน จากงานกาชาปองนะครับผม เป็นงานภาคปืนนะครับ เป็นงานกาชาปองนะครับ ก็รู้สึกจะมีอยู่ ไม่กี่ มีอยู่ทุกภาคแหละ ใช่ มันมีอยู่ไม่ แต่มันมีอยู่ไม่กี่ภาคหรอกครับ ที่มันจะ ทำออกมาเป็นกาชาปองแล้วไม่ต้องติดสติกเกอร์เนี่ย นะครับ อันนี้มันเป็นลาย paint มาเลย คือผมดูไปดูมา detail มันแอบสวยกว่าตัวที่เป็นตัวใหญ่อีกนะ เออ ดูนี่ดิ มียันข้อความอ่ะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ เป็นข้อความที่เป็นสีเป็นการ paint นะครับ มันเป็นการลง ลงสีนะครับ ไม่ใช่ติดสติกสติกเกอร์แต่อย่างใดนะครับ เป็นการลงสีทั้งทั้งตัวเลยนะครับ ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ ประทับใจครับผม ก็ของงานพวกชุด ไอ้กาชาปองชุดนี้มันรู้สึกจะทำออกมา หลายแบบหลายแบบมากนะครับ แต่ว่าในยุคนี้ก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีใคร เอาเข้ามากันนะครับ มันมันไม่มีเอาเข้ามาเลยดีกว่านะครับ ไม่เหมือนตัวใหญ่นะครับ ซึ่งขนาดไซส์อ๋อมันต่างจากตัวใหญ่ประมาณไหนนะครับ ตัวนี้ ก็อ่ะดูเอาละกัน พอลูกเลยปะล่ะ เนี่ย โห <laughs> นะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องลูกเล่นเนี่ย มันก็ทำเลียนแบบเหมือนตัวใหญ่ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องที่มันสามารถถอดเปลี่ยนลำกล้องได้แบบนี้ นะครับ ก็ทำแบบลูกเล่นแบบล้อตัวใหญ่มาหมดเลยครับ เนี่ย เออ แบบทึ่งมากนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะอ่า สลับฝั่งได้ป่าวะ ได้ด้วย สลับฝั่งก็ได้ด้วยนะครับ เล่นได้เหมือนตัวใหญ่ทุกอย่างนะครับ แถมลงสีลง detail นะครับ สวยงามนะครับ เป็นงานที่แบบว่า ต้องตามเก็บอะ โอ้โห พอดีผมเพิ่งได้มานะครับ สองสาม ตัวนะครับ ก็เป็นการระเบิดลายอีกแล้วนะครับ งานเข้าอีกแล้วนะครับ ที่สำคัญครับ อ่ะ เอาขนาดออกไปก่อน ที่สำคัญนะครับ คือนอกจากตัวมันจะเหมือนเนี่ย มันยังมี part มาด้วยนะครับ มี part ให้ใช้เล่นได้ด้วยนะครับ ซึ่ง part นี้ก็คือแบบต่อเหมือนตัวใหญ่เลยนะฮะ ต่อเหมือนตัวใหญ่เลย แบบนี้เลย นะ เออ โคตรเจ๋งอะ่ะ แล้วที่สำคัญคือมันเล่นได้จริงด้วยแบบนี้ ให้ยะ สุดยอด แล้วนอกจาก part นี้นะครับ เท่าที่ท่านท่านเห็นเนี่ย อันนี้เป็นการ sample นะ ผมคงตามเก็บได้ไม่หมดทุกแบบครับ แต่ว่าถ้ามีอะไรแปลกๆมาก็จะพยายามนะครับ เอามารีวิวให้หมดนะครับ นอกจาก part นะฮะ ที่เป็นแบบนี้เนี่ย มันก็ยังมี part ตัวอื่นอีกนะครับ มันมี part ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ อันนี้เนี่ยของตัวใหญ่เนี่ย ถ้าทุกคนเคยเล่นตัวนี้อยู่เวลายิงไปมันจะกางใช่ป่ะ เออ อันนี้ลองดูเป็นยังไงนะ กางเหมือนกัน กางเหมือนตัวใหญ่เลย ดูดิ คือแบบลูกเล่นมาเต็มอ่ะ โอ้โห สุดยอด ประทับใจมากๆเลยครับ เนี่ย เฮีย แล้วมันจะไม่ไม่ได้มีแค่มีตัวนี้มาอีกด้วยนะครับ ตัวนี้มาอีกด้วยนะฮะ ไอตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ต่อกับเวลายิงก็มันจะมีต่อกับไกซึ่งผมบอกเลยว่าการที่มี part ตัวนี้หลุดออกมานั้นหมายความว่ามันมีชุดร่างที่สองออกมาด้วยครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตัวมันมา เพราะว่าไอเนี่ยเป็นยังเป็นชุดร่างแรกอยู่นะครับ ชุดร่างแรกเนี่ยเขาจะไม่มีไกพ่วงตรงนี้นะฮะ จะไม่มีไกยื่นออกมา แต่ตัวเนี้ยมันเป็น part ของชุดร่างที่สองนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าซีรีส์เนี้ยเหมือนมันจะทำมาเกือบทุกตัวเลย หรือว่าอาจจะทำมากกว่าตัวใหญ่ด้วยซ้ำนะครับ ก็จะได้เห็นแบบคลายความสงสัยกันก็ต่อเมื่อผมมีแล้ว <laughs> นะครับ ก็จะได้เห็นกันนะครับ ลูกเล่นก็เหมือนกับตัวใหญ่ทุกอย่างนะฮะ โคตรเจ๋งนะครับ และที่พีคกว่านั้นนะครับ ผมมีของที่หลายๆท่านน่าจะไม่เคยเห็นกันด้วยนะครับ มันคืออันนี้ครับ บอกเลยว่าซีรีส์นี้ขายกินเยอะมาก <laughs> ทำหลายแบบมากนะครับ ก็มีกระทั่งคลังลูกแก้วนะครับ แต่คลังลูกแก้วเนี้ย ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเป็น magazine มันไม่ใช่ magazine ครับ มันเป็นแค่คลังลูกแก้วนะครับ คลังลูกแก้วเวลาจะใช้ทำยังไงฮะ ตัวนี้มันเป็นพวงกุญแจไง พกลูกแก้วได้ใช่ป่ะ เวลาจะ reload กระสุนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ มันก็จะเติมได้โดยง่ายนะฮะ แต่อันเนี้ยก็คือใส่ไว้ปั๊บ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  อันนี้พกติดตัวเป็นพวงกุญแจนะครับ ไปเล่นไก่ตัวนี้นะฮะ เวลาเราจะใช้แล้วก็กดตรงนี้นะครับ กด กดตรงนี้ ลูกแก้วก็จะไหลออกมาจากคลัง เป็นไง แหลมปะล่ะ โคตรเจ๋งอะ คือตั้งแต่เก็บสะสมมาผมเพิ่งได้นี้มาชิ้นเดียวเองนะครับ มันค่อนข้างที่จะหายากครับ เนี่ย แล้วคือถ้าเราไปไม่กดมันก็ไม่ไหลเห็นไหมฮะ พอเรากดปุ๊บมันก็จะไหล เออ เจ๋ง เจ๋งโคตร <laughs> เพราะว่าถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปหากันดูครับผม ก็เป็นอะไรที่แบบน่ารักแล้วก็ดีเทลสวยงามนะครับ แนะนำครับว่าถ้าเจอต้องเก็บมานะ อืม นะครับ ก็หลังจากคลิปนี้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะเริ่มตามหาแล้วว่ามันมีทั้งหมดกี่แบบ มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะเอามารีวิวอีกทีนึงหลังจากที่ผมเก็บมันได้ครบๆแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มมาทำ list กันแบบจริงจังนะครับ <laughs> แต่หลังจากนี้ก็อาจจะมีการมารีวิวตัวที่เป็นขนาดเท่าจริงนะครับ เป็นตัวปกตินะครับ แต่หลังจากนี้ถ้าเจอ Candy Toy อีกก็จะเอามารีวิวอีกนะครับ หรือเจองานกาชาปองก็จะเอามารีวิวอีกว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ มันแตกต่างกันยังไงกับตัวใหญ่นะครับ ซึ่ง อ่าของตัวใหญ่ตรงนี้อ่ะผมเอาให้มันครบเลยละกัน รู้สึกจะเลยดีเลยช่วงมานิดนึงนะครับ แตกต่างกันยังไงใช่ไหม อย่างตัวนี้นะครับ เราแค่ดึงออกตรงนี้จบนะครับ ตรงนี้ทำมาหลอกๆ แต่ของตัวใหญ่นะครับ ของตัวใหญ่ตัวปกติเนี่ย มันจะต้องเอาตัวหลักตรงนี้ออกก่อนนะครับ ถึงจะดึงออกได้นะครับ ซึ่ง อืม มันจะมีสลักอยู่ตรงล็อกกับตรงแขนนะครับ แน่นกว่าตัวเล็กครับ ตัวเล็กก็มีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีสลักล็อกนะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีสลักล็อกนะครับ ปืนก็เหมือนกัน ปืนเนี่ยของตัวเล็กมันจะฟิกแบบง่ายๆนะฮะ ไม่มีอะไรล็อกนะครับ แต่ของพี่ตัวใหญ่แกเนี่ยก็จะมีล็อกด้านข้างนะครับ ล็อกด้านข้างนะครับ ล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอดออกไปได้เหมือนกัน แต่ของตัวใหญ่เนี่ยครับ ตัวสล็อตตรงนี้เขาจะไม่ล็อก เขาจะไม่ล็อก ไม่ล็อกด้านข้าง คือสามารถใส่ขึ้นหรือใส่ลงก็ได้ครับ แต่ว่าของตัวเล็กเราก็จะฟิกที่ให้ใส่ลงมาทางด้านนี้ด้านเดียว แต่ถามว่าสลับได้เหมือนกันไหมนะครับ มันก็สลับได้เหมือนกันนะ อืม มันก็สลับได้เหมือนกันครับ ดูนะ ดูนะ นี่เสร็จปั๊บ อ่ะ เห็นไหม ง่ายๆ คือเขาทำตอบโจทย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่านับถือจริงๆนะครับ เรื่องการเก็บดีทง detail นะฮะ การที่แบบว่า เก็บรายละเอียดนะครับ ผมถือว่าเขาโอเคมากๆนะครับ ตัวใหญ่ตัวนี้ที่ผมเอามาเนี่ยมันก็ ยังไม่ติดสติกเกอร์นะครับ <laughs> ยังไม่ติดสติกเกอร์ดีนะฮะ ก็เอามาให้ดูเทียบสเกลขนาดคร่าวๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วตัวใหญ่เนี่ยก็สีเหมือนตัวเล็กนี่แหละนะครับ แต่เป็นสติกเกอร์ทั้งตัวนะครับ ซึ่งตัวเล็กเนี่ย ก็ดันดูมีราศีกว่าซะงั้น นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ค่อนข้างที่จะกระจ่างชัด แล้วก็ได้เห็นอะไรแปลกๆมากมายแล้วนะครับผม ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ กับตัวอะไรก็ไม่รู้ไม่บอกดีกว่า ไว้รอดูกัน สวัสดีครับ